เตรียม portfolio อย่างไรให้สอบติด TCAS รอบที่ 1 1เลยครับน้องๆต้องเล็งให้ตรงเป้า เล็งอะไรครับคือเล็งคณะมหาลัยที่น้องๆต้องการอยากจะเข้าจริงๆนะครับต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าจะเข้าที่นี่มอนี้คณะนี้นะเพราะอะไรครับเพราะ2ครับ2ครับก็คือการศึกษานะครับเกณฑ์คัดเลือกคุณสมบัติของแต่ละคณะที่น้องต้องการจะเข้านะครับเพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ถึงแม้จะเป็นคณะเดียวกัน แต่ถ้าต่างสถาบันเกณฑ์คัดเลือกก็อาจจะไม่เหมือนกันฉะนั้นน้องๆนะครับต้องไปศึกษาระเบียบการนะครับทุกที่จะมีระเบียบการออกมาว่าจะบอกเลยว่ารับคณะนี้รับกี่คนรับสายไหนต้องการผลงานแบบไหนแล้วคัดเลือกแบบใดน้องๆต้องไปดูให้ละเอียดนะครับ3นะครับก็คือสิ่งที่ต้องใส่ไปในพอร์ตนะครับเมื่อน้องรู้เป้าหมายแล้วรู้ที่จะเข้าแล้วนะครับน้องๆนะครับก็ต้องเตรียมผลงานให้ตรงกับความต้องการของมหาลัย ก็คือกลับไปที่ข้อ2นะครับน้องๆศึกษาระเบียบการและน้องทำตามคำสั่งเลย ว่าเขาต้องการพอร์ตแบบไหนต้องการผลงานอะไรหน้าที่เราก็คือจัดสรรผลงานให้ตรงกับความต้องการของเขา ผลงานเรามีอะไรเราดูซิที่จะมาตรงกับความต้องการของทางมหาลัย โดยในส่วนนี้นะครับน้องๆไม่จำเป็นต้องยัดทุกอย่างครับลงไปในพอร์ตของเรา ถ้ามันไม่เกี่ยวหรือว่าเขาไม่ต้องการ เราต้องคัดเนื้อคัดเน้นๆคัดสิ่งนะครับที่สามารถบ่งบอกได้ว่าเราอยากจะเข้าคณะนี้เราอยากจะเรียนคณะนี้และเราเหมาะสมกับคณะนี้4นะครับเรื่องของการออกแบบนะครับเรื่องของการออกแบบเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น้องๆคนอาจจะกังวลนะครับในปีที่ผ่านมา แต่ว่าปีนี้ดีหน่อยครับที่ทางดปอได้มีการออกแบบระบบที่ชื่อว่า TCAS Portfolio ออกมา ซึ่งใช้เป็นปีแรก ซึ่งเป็นการช่วยน้องๆเลยในเรื่องของการออกแบบเลย เพราะว่าทุกปีจะมีการแบบไปจ้างทำเพราะกลัวไม่สวยกลัวไม่ดี แต่ปีนี้ระบบนี้นะครับน้องๆสามารถเพียงแค่กรอกละเอียดใส่ข้อมูลใส่รูป ทุกอย่างจะ Export ออกมาเป็นรูปแบบของพอร์ตให้กับน้องๆเลย ส่วนใครที่จะทำเองก็สามารถทำได้เหมือนเดิมครับโดยมี trick เล็กๆก็คือ พยายามทำให้มันแบบเรียบง่าย กระชับชัดเจนไม่รกใช้ฟอนต์อะไรก็ให้มันอ่านง่าย แบบมีหัวหน่อยไม่ใช่แบบโอ้โหฟอนต์แบบอ่านยากลายตาอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ 5 สุดท้ายนะครับคือเคล็ดลับนะครับที่ทำให้โดนใจกรรมการนะครับอย่าลืมว่านะครับ portfolio ในการยื่นในรอบพอร์ตเป็นเพียงแค่การ pre-screening นะครับเพื่อให้นะครับคณะมหาลัยโดนใจเราสนใจเรานะครับเรียกเราไปสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายของในรอบนี้ ฉะนั้นพอร์ตนะครับน้องๆต้องแสดงความเป็นตัวตนให้มากที่สุด แสดงถึงความจริงใจนะครับก็คือความอยากจะเข้าให้มากที่สุดผ่าน portfolio ผ่านผลงานของเราผ่านสิ่งที่เราเล่าใน portfolio และสุดท้ายนะครับอย่าลืมว่ารอบนี้ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ สิ่งที่อยู่ในพอร์ตอาจจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการพูดคุยสัมภาษณ์ฉะนั้นน้องๆควรจะทำพอร์ตด้วยตัวเอง ไม่ต้องจ้างทำนะครับทำให้ดีที่สุดแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด